มาชิ่งเองเลยนะคะ ท่านใดที่ จะเคลื่อนไหวร่าง
อืม กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูง และอ่าคารวะทุกทุกทุกท่าน และก็เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องนักศึกษาทุกคนค่ะ ค่ะ ชื่อเวียงทองนุ่นภักดีค่ะ อายุ สี่สิบห้า ปี อ่า อาชีพรับราชการครูอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ อ่า เป็นโรคไตวายเฉียบพลันระยะที่ห้านะคะ ขอส่งการบ้าน คือเป็นนักศึกษาประกาศนียบัตรหกเดือน และนักศึกษาวิชชารามอริยปัญญาตรีเจ็ดปีอยู่ปีที่หนึ่งค่ะ อ่า ขอส่งการบ้านข้อที่หนึ่งนะคะ เอ่อ เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ ก็คือสมัยก่อนที่ยังไม่รู้จักแพทย์วิถีธรรมนะคะ ก็จะใช้ชีวิตแบบโลกโลกที่เขาคิดว่าดีที่สุดแล้ว ก็คือ อ่า ไม่ว่าจะเป็นอยากมี อยากมีอะไรบ้าง ก็อยากมีเงิน อยากมีบ้าน อยากมีรถ อยากมีหน้าตาในสังคม เนี้ยค่ะ เป็นทุกคนเลยนะคะ อยากได้ อยากได้ชื่อเสียง อยากได้คำยศ อ่า ชื่นชม อยากได้คำยกย่อง อยากเป็น อยากเป็นคนสำคัญของทุกคน อยากให้เขาให้ความสำคัญของเรา วันนี้มันมีอยู่ในตัวเองหมดเลยค่ะ ตอนนั้น <laughs> แล้วการที่ทำให้ตัวเอง อ่า เป็นแบบนั้นทำให้เราทุกข์ค่ะ เราพยายามทำทุกอย่างที่เราอยากได้ตามที่เราอยากมีอยากเป็นอยากได้ แล้วมันก็เกิดทุกข์ โดยที่เราไม่ทราบว่านั่นแหละคือการก่อโรคอะค่ะ ตอนนั้นเรายังไม่รู้จักแพทย์วิถีธรรม เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันคือการก่อโรค จนเราได้มีโอกาสเป็นโรคไตวายค่ะ ไตวายเฉียบพลัน เราก็ได้มีโอกาสมาเจออาจารย์หมอเขียว ท่านอาจารย์หมอเขียว และก็ อ่า ผู้รู้ทุกท่าน แพทย์ อ่า จิตอาสาทุกท่านนะคะ ซึ่งมันเป็น มันเป็นสิ่งที่เปิดโลกทัศน์ของหนูนะคะ ชีวิตเปลี่ยนคือยังไง คือมัน มัน มันไม่ทราบว่าชีวิตคนแบบนี้ก็มีเหรอ แล้ว แล้วมัน มันมีจริงๆไหม แต่ก่อนเรามีแต่สอนเด็กนักเรียนว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เราไม่เคยเห็นตัวเป็นๆอะค่ะ เราคิดว่าใน ในปัจจุบันนี้คงไม่มีใครทำแบบนี้ได้ พอมาเจอแบบ อ่า เจอของจริงแบบนี้ มันก็เลยเปลี่ยนความคิดตัวเองว่า สิ่งที่เราเคยทำน่ะมันผิดแล้ว แล้วเราก็รู้ด้วยสัจจะแล้ว เรา มัน มันมีความคิดเปลี่ยนแล้วว่า จริงๆแล้วความสุขที่เราต้องการน่ะ มันไม่ได้อยู่ที่เราอยากมีบ้าน มีรถ มีชื่อเสียง มีหน้าตา มีเงินทองแล้ว มันเปลี่ยนไปแล้ว คือความสุขของเราก็คือการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายแบบที่ ที่เป็นอยู่ ก็เลยเปลี่ยนชีวิตเลยค่ะ ก็คือจากที่เคยแต่งตัวสวยๆ มีบ้าน มีรถ มีออก ออกงานสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เราเปลี่ยนเลยตั้งแต่อาหารการกินค่ะ ก็ อ่า ประมาณสองปีนี้เราลด เราไม่กินเนื้อสัตว์เลยกับทั้งครอบครัวพ่อบ้านนะคะ แต่พอมันมีการเข้าโรงพยาบาลเจ็บป่วยก็เลยได้ไปกินโรงพยาบาลนะคะ กินอาหารโรงพยาบาลก็เลยได้กินเนื้อสัตว์ แต่ตอนนี้ก็ออกมาก็พยายามลดลงไปเรื่อยๆ จนบางวันก็คือไม่กินเลย อย่างบางวันก็กินแค่คาบเดียว ก็กินให้น้อยที่สุด บางคาบก็ไม่กินเลย ก็ ก็ ก็คิดว่าจะค่อยๆลดละเลิกไปเรื่อยๆนะคะ ก็เคยหักดิบแล้ว แต่ว่ามันไม่เป็นผล คือมันทุกข์นะคะ ก็เลยกลับมาลดละเลิกดีกว่านะคะ ทีนี้ชีวิตตัวเองก็เปลี่ยนไปเรียบง่าย ไม่แต่งตัว ไม่ใช้เงินฟุ้งเฟ้อ ที่สำคัญก็คือพอเราเปลี่ยนแบบนี้ ลูกก็เปลี่ยน พ่อแม่ก็เปลี่ยน สังคมก็เปลี่ยน มัน มันมีความสุขกายสุขใจ มันมีเราทำได้จริงเหมือนที่เราเคยสอนนักเรียนว่ามันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ พอเรามาทำจริงแล้ว รู้สึกว่านักเรียนก็เปลี่ยน นักเรียนเปลี่ยนยังไงเปลี่ยนคือเวลาเขาพูดเขาจามุมมองเขา เขารู้แล้วแหละว่าเราเป็นคนยังไงอะค่ะ เขา เขา เขาจะไม่เล่นไม่ คือแบบโลกโลกเขาจะไม่มีแล้ว เขาจะมีความจริงใจให้เรา เรารู้จากการคุยกับสอนเขา มันก็มีความจริงใจต่อกัน อันนี้คือเปลี่ยนมากเลย จนทุกวันนี้คือมันมีการเปลี่ยนชีวิตแบบเรียบง่ายด้วยความเต็มใจ เต็มใจที่จะทำแบบนี้ แล้วก็มีความสุขยินดีแล้วก็สุข สุขใจ ก็เลย อันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนไปในชีวิตแล้วคิดว่ามันขอบคุณโรคที่เราเป็นนะคะ <chuckles> โรคไตที่ได้มาเจอชีวิตแบบนี้แล้วทำให้เรามีความสุขจริงๆ เป็นความสุขแท้ที่เราอยากหาแต่มันไม่เคยเจอเลยนะคะ อันนี้ อ่า แล้วก็อันที่สองคืออยู่อย่างไรให้รอดจากสถานการณ์โควิด พอเราเปลี่ยนชีวิตวิถีชีวิตเราเราก็ไม่ได้ไปสถานรื่นรมบันเทิง ไม่ได้เป็นไปหาที่อโคจรสถานบันเทิง โรงหนังห้างสรรพสินค้าอย่างเงี้ยเราไม่ได้ไปแล้ว มันก็ปลอดภัยในขั้นหนึ่งแล้ว และทุกวันนี้ก็มาใช้ชีวิต อ่า พืชจืดสบาย แล้วก็ปลูกกสิกรรมไร้สารพิษ มันทำให้ชีวิตมันปลอดภัยขึ้นค่ะ แล้วก็มี มีความแข็งแรงขึ้น แล้วก็เราเวลาเราไปไหน พบปะผู้คนเราก็ปิดแมสนะคะ ก็ทำให้เราปลอดภัย เจ็บป่วยอะไรมาก็ใช้ อ่า ยาเก้าเม็ด แล้วก็รักษาสมดุลร้อนเย็นมันก็ดีขึ้นนะคะ มันไม่ต้องไปพึ่งหมอไปโรงหมออีกแล้วนะคะ เพราะว่าหมอก็คือเราแล้วนะคะ ตอนนี้คือเราเป็นหมอให้ตัวเอง ส่วนทุกวันนี้นะคะ ถ้าว่างก็จะมาที่สวน ซึ่งตอนนี้หนูก็อยู่สวนนะคะ เพราะบ้านแล้วก็แม่ก็มา ทีนี้อยากให้ อยาก อยากให้ทุกท่านดูที่มือหนูนะคะ เต็มไปด้วยมัลเบอร์รี่ลูกใหญ่มากค่ะ หนูมาสวนหนูก็ฟังพี่น้องส่งการบ้านหนูก็เก็บมันมารีไปมันเก็บแค่สามต้นมันมันมันล้นมือค่ะมันดกมากแล้วมองไปมัน มันเต็มไปด้วยค่ะอยาก คิดถึงอาตัวที่อยู่สหรัฐว่าอยู่สหรัฐเขามีกินไหมอะค่ะ ก็ก็อยากแบ่งปันทุกท่านนะคะถ้ามันส่งผลไม้ไปได้ก็ มันจะ มันจะถึงไหมเขาให้ส่งไหมกลัวมันเน่ามันบูดเนี้ยค่ะมันเต็มเยอะแยะมากมาย ไม่ทราบว่าต้องแปรรูปหรือจะหรือจะส่งไปให้ใครได้บ้างอะค่ะอันนี้คือขอแบ่งปันเรื่องมันเบอรี่นะคะเยอะมาก แล้วก็ ต้นพันธุ์นะคะกิ่งพันธุ์เนี่ยถ้าอยากได้ก็ ก็ทักมาในกสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุกในเฟซบุ๊กเรานะคะก็ มีเบอร์โทรไว้ให้ด้วยนะคะอันนี้ก็เรื่องแบ่งปันนะคะ แล้วก็มี มีละมุดที่ดกมากเหมือนกันค่ะเราก็เก็บมาบ่มไว้ในใน ในเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยในโอ่งมังกรมันก็สุกแล้วนะคะก็มีกินเยอะแยะ และในสวนก็มีมากมายอันนี้คือทำกสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุกมากจริงๆค่ะ อ่าส่วนข้อสุดท้ายคือทุกข์หายเฉียบพลันนะคะก็ ก็คือทุกข์มันก็มีอยู่แล้วค่ะมันเกิดมันดับตลอดเวลาเหมือนท่านอาจารย์หมอเขียวว่าแต่พอเราจับทุกข์ได้เมื่อไหร่เราก็ดับมันได้โดยใช้ อ่า เขาเรียกว่าอะไรครับโดยใช้หลัก ของอ่า ของอริยมรรคเนาะก็คือเรารู้ว่าทุกข์คืออะไรแล้วเราไม่คิดคิดให้ทุกข์ทำไมให้โง่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ดับมันได้ซึ่งยกตัวอย่างเมื่อคืนนะคะเมื่อคืนเนี่ยหนูเนี่ยเป็นไข้หวัดหนักมากมาสองวันแล้วนี้วันที่สามหนูคิดว่าหนูหายแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะก็คือเมื่อคืนมันหายใจไม่ออกคัดจมูกก็เลยบอกลูกว่า เอาละให้ให้ลูกมากัวซาหลังให้อะค่ะลูกชายก็กัวซาให้เขากัวซาเป็นมากเลยค่ะแต่ว่าเขาใส่น้ำมัน น้ำมันอ่า เขียวนะคะเยอะมากหนูก็แสบเย็นด้วยแต่ว่ามันดีขึ้นหายใจโล่งโล่งโล่ง จนมันแบบมัน มันรู้สึกหายแบบฉับพลันเลยค่ะแล้วมันก็ โล่ง จนแบบ เหมือนกับตอนที่อาการก่อนหน้านี้มันหายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะอันนี้ทำให้เรารู้ว่าอ๋อ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเราเรา เราใช้สมดุลร้อนเย็นหรือใช้หลักของ อ่ายาเก้าเม็ดมันก็สามารถบรรเทาอาการแล้วก็หายไปได้และที่สำคัญคือใจเราอะค่ะใจเราไม่ยึดมั่นถือมั่นว่ามันต้องหายมันจะหายก็ได้ไม่หายก็ได้แต่ให้เราทำดูแลตัวเองเป็นหมอตัวเองก็ดีที่สุดแล้วเนี่ยค่ะ มันทำให้ เมื่อคืนนี้ก็คือทุกข์หายฉับพลันแล้วอาการก็ดีขึ้นค่ะ ขอส่งการบ้านเท่านี้ค่ะคุณรู้ค่ะ สาธุค่ะ
เชิญดรผุษดีค่ะ
ค่ะ อนุโมทนาบุญกับครูเวียงทรด้วยนะคะ เป็นแรงบันดาลใจที่ดีนะคะ หลายท่านอาจจะคิดว่าปีใหม่นี้นะคะ เริ่มต้นชีวิตใหม่เราเริ่มปลูกอะไรสักอย่างดีกว่านะคะ วันหนึ่งนะเราอาจจะมีอะไรนะโอ่งมังกรที่มีผลไม้ทุกอย่าง ที่เราสามารถกินได้นะคะ รู้สึกยินดีนะคะ กับความกสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุกของครูเวียงทรค่ะ แล้วก็เมื่อเราเปลี่ยนนะคะ สิ่งรอบตัวเราสิ่งแวดล้อมเราก็เปลี่ยนตามนะคะ เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้และครูเวียงทองก็ได้บอกเล่าเรื่องราวนี้ให้กับพวกเราทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอขอโอกาสแป๊บหนึ่งค่ะ ก็คือความสุขจริงๆแล้วที่เราไปไขว่คว้าหามามันที่จริงแล้วมันอยู่ใกล้เรานี่เองค่ะ เราแค่มองข้ามมันไป เราแค่เปลี่ยนตัวเองมันก็มีความสุขมากแล้วค่ะคุณรู้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ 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 ต่อไปค่ะ คุณวสา